ตอนนี้ก็เราเดินมา ยบแลนกลาวนะครับนกที่เขาหักหญ้ากันอยู่นะครับ นี่พอนกเขารู้ตัวเขาก็บางตัวก็วิ่งหนีนะครับ แต่เห็นเลยว่าเขาหักหญ้า เพื่อไว้ทำรังหรือไว้เดิน บนน้ำก็ไม่แน่นะครับเพราะเป็นธรรมชาติของนก ครับนี่เราก็มายบเล่นะครับ ครับจำนวนมาครับ พี่น้องเห็นนกไล่ตัวนะครับหักหญ้า บางตัวก็เหลือมจะหนีนะครับ เนื่องจากว่าเห็นคนเข้ามาแค่ๆนะครับอาจจะเห็นมุมนี้นะครับว่ามีนกไล่ตัวจริงๆครับ พออยู่ริมทะเล และก็อาศัยในท้องนาที่น้ำท่วมขึ้น เพื่อที่จะ ทำรังหรือว่าที่อยู่อาศัย แล้วก็ได้เดินบนหญ้าที่เขาหัก ไปทับไปหลายๆตอนนะครับ ครับผมนี่ท่านเห็นว่ามีหลายตัวนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะบินหนีนะครับเราอาจจะมารบกวน ครับวิถีชีวิตเขาสักนิด นะครับ แต่จริงแล้วเราจะมา นกนะครับ ครับ เห็นแล้วครับว่าหญ้า เรียบ ครับหญ้าเรียบหมดเลยนะครับเป็นฝูงนกที่มา ครับถ้าเห็นมุมนี้แล้วท่านจะเห็นนะครับว่านก เยอะจริงๆ เป็นธรรมชาติ ของนกธรรมชาติของสัตว์ จึงต้องหากินต้องมีคู่นะครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์เพราะฤดูนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์นะครับเป็นฤดูผสมพันธุ์ ของนกบางชนิด แต่ตรงนี้มีนกอยู่หลายชนิดนะครับ ถ้าท่านอยู่แก่ๆท่านจะได้ยินเสียงเกลียวกราวนะครับหรือว่าเสียงน้ำ ครับส่วนหนึ่งก็จับปลาอีกส่วนหนึ่งก็ทำรังหักหญ้าทำรังเพื่อเดินบุญเพื่อหาปลาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะวางไข่นะครับ ก็จึงเท่านี้ก็จึงออกมาตรการว่า กรุณา นะครับกรุณาอนุรักษ์ เรื่องของนกทุกชนิด นะครับเพราะเป็นธรรมชาติที่นกวางไข่ นี่เราอยู่บริเวณของเกาะโขบ ตำบลเกาะมากอำเภอปากพะยูนนะครับครับเป็นตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณริมถนนนะครับ มองไปในหน้า ด้านซ้ายมือครับท่านจะเห็นว่ามีนกหลายชนิด ครับซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับนก พอเขาไม่กลัวคนแล้วเขาก็จะหากินไปเรื่อยๆเขาบางตัวก็อยู่กับที่นะครับรอเหยื่อ ปลอเป็นน้ำ แล้วก็มีปลาเวียนว่ายอยู่แต่เนี้ยครับบางตัวก็เล่นลมอยู่มั่งนะครับบางตัวก็ รอหาคูบางตัวก็อยู่เป็นโค ครับน้องเห็นมุมนี้นะครับท่านจะเห็นนะมีนกมากมาย ตั้ง บางตัวก็ไม่ว่างนะครับไม่ได้มี เวลาว่างเลยนะครับเนื่องจากว่าต้อง หาคูเลยครับหาคูตอนนี้เป็นช่วงของการหาคูของนก นกชนิดนี้ก็ หักหญ้าในหน้าให้ลมนะครับและก็ทับถมกันให้มากๆก็จะได้อยู่อาศัย รอ เวลาที่น้ำท่วมถึงนะครับตอนนี้ก็น้ำกำลังจะมานะครับแต่ยังไม่ท่วมไม่ถึงที่ มีนกบินเข้าไปบินเข้าไปนะครับเพื่อหาคูนะครับท่านเห็นครับในภาพ